สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มือนี้เป็นมือดี มือสันวันดีมาแล้วจ้า
ค่ะ
มือเปิดโตซ่าเขียวใหม่ของพี่บ้านฟินแลนด์สวัสดีสาวกหน่องนาริตะ สาวกชาเขียว สาวกแสงทองฟินแลนด์ และติ่งทั้งหลายแหล่ของพวกเราเอง <laughs> ดิ่งดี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 นะครับผมมือนี้เปิดตัวชาเขียวไปพี่น้อง เป็นชาเขียวเพื่อสุขภาพ
ค่ะ
ที่ผ่านมาเรามีแบรนด์โกโก้กาแฟขายแบบขายดีนะครับผม
ค่ะ
ใช่
ทะลุยอดทะลุเป้า และก็คนกินและติดใจเพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงจริงๆ
ใช่
นะครับผมตัวนี้คือเป็นชาเขียวบอกเลยว่าส่วนผสมนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผมคิดค้นแล้วก็สกัดเขาจากญี่ปุ่นโดยตรงเลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอะไรครับ
ค่ะ
แบรนด์จากญี่ปุ่น นาริตะคือชื่อญี่ปุ่นนะครับผมหนึ่งกล่องมี10ซอง
ค่ะ
มือนี่ถือว่าเป็นมือสันวันดี
ค่ะ
ใช่
เป็นมือสันวันดีวันดีวันดี เปิดตัวใหม่สินค้าใหม่ของพ่อบิ๊กผู้จัดการฟินแลนด์ของแม่แพ้วแสงทองนะครับผมโอเค วันนี้นะครับผมเปิดตัวราคาเลย1กล่องราคา290 บาท
ค่ะ
คือ1กล่องก็คือ290 เสียค่าส่ง50
ค่ะ
บาท
ค่ะ
จัดให้เขาหน่อย2 แถม 1ได้ไหม ขอร้อง
โอ
อันนี้ขอร้องเลย
้ ปกติ3กล่องมัน870 บาทมันก็จะให้กูลดราคาครับติ
เออ ลดเลย630
เอาวันนี้เอาไปเลยค่าสั้นน่ะ
เออ เอาให้แน่จัดเลย
นี่ฮะหลักแสนมึงเอ้ยบุญบ้านจะน้ำกู
2แถม 1 จัดเลยขอร้อง
ของให้บอมี่ขายอยู่เอาไปเลยมือนี่ซื้อ2กล่อง2กล่องแถมฟรี1กล่องเพียง630 บาทจ้า
ปังมากนะคะ วันนี้จัดโปรละกันมัน
ฟรี3กล่อง870 ชุดนี้นี่630
ฉับใหญ่เลยค่ะ
บาทซื้อ2กล่องแถมฟรี1กล่องเป็น3กล่องขันเวลาบ่มีปูนี่870แต่ว่ามือนี่แค่630 บาทรวมส่งแล้วนะครับผม
630นะคะ ใช่